เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองได้มอบหมายให้พลตรีบุญสินพาดกลางรองแม่ทัพภาคที่สองตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกรมทหารราบที่ สิบสาม และได้มอบหมายให้พันเอกจักรพงศ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นประธานการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยได้ร่วมกับมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี มอบข้าวสารและอุปกรณ์กีฬา และมอบทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท และมอบห้องน้ำให้กับโรงเรียน บ้านคองโป้ ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวให้กับเด็กนักเรียน และผู้ปกครองที่จะต้องจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กนักเรียน โดยมีส่วนราชการและครูอาจารย์ ผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมค่ะ จากนั้นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ร่วมกับมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี ได้นำกำลังพลจิตอาสาร่วมกันทาสีรั้วกำแพงและเครื่องเล่น เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้มีความสวยงาม สร้างบรรยากาศให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นและได้มอบห้องน้ำให้กับโรงเรียน เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ เป็นการส่งเสริมให้โรงเรียนมีสภาวะแวดล้อมที่ดี โอกาสนี้หน่วยได้มอบขนมและไอศครีมให้กับเด็กนักเรียน หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ
ที่เหลือที่เรารอแจกกันก็ได้
ครับอีกภาพครับ หนึ่งสองสาม ครับเรียบร้อยครับ
เทพครับอันนี้เซียนหนุ่ยเอาไปท่านที่สองครับ
หนึ่งสองสาม
เอาเสร็จแล้วหันหันหันหน้ามาฝั่งนี้ลูกถ่ายรูป
ครับหนึ่งสองสาม ครับอีกภาพครับหนึ่งสองสาม